เดี๋ยววันนี้แบมจะพามาชมนิสสัน Almera รุ่น Sportech คันนี้บอกเลยว่าเป็น eco car ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ กับคันนี้นะคะเป็นนิสสัน Almera เครื่องพันสองเป็นตัว e Sportech รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ กระจังหน้าเขาจะมีความเป็นโครเมียม และยังมีหลอดไฟ แอล อี ดี มาให้หนึ่งคู่ค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังของเขาเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือ Sportech ด้านหลัง และเป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ ดูทรงสปอร์ตมากๆค่ะ ยังมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้อีก สาม ตัวบอกเลยค่ะว่าคันนี้สปอร์ตมากค่ะสำหรับภายในมีความสปอร์ตมาก ๆ เครื่องเสียงวิทยุมาครบ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ด้วยจ้า คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มีความเล่นลายดำแดงให้ด้วยนะคะของนิสสัน Almera คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ราคานี้แถมฟรีประกันปสอง หนึ่ง ปี ประกันเครื่องยนต์อีก หนึ่ง ปี และรับประกันหลังการขายของร้านอีก สาม เดือนค่ะ